สวัสดีครับขอซื้อภาษากลางนะพี่น้องนะครับก็ เครื่องสี่หนึ่งหนึ่งเหมือนกันครับก็บอกว่าเวลาตัดมันเสียงดังแล้วก็มันไม่หมุนนะครับเสียงมันจะดังตอนตัดมันมัน มันหมุนมันบ่หมุนมันเป็นมันสั่นบ่
เออมันสั่น
เออมันสั่นนั่นแหละครับ เจ้าของเครื่องบอกว่าเวลาตัดมันจะสะบัด นะครับภาษาอีสานมันสั่นนะครับ <laughs> อัดถอดไปแล้วเป็นบางตอนครับ นะครับบ่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างนะพี่น้องถอดเลยครับ เวลาหมุนมันก็หมุนได้ปกตินะครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ยังไงต้องมาถอดดูก่อนครับสงสัยนะครับ แกนก็ยังยังนิ่งนะครับเวลาหมุนก็ นิ่มดีครับ เอาละครับเวลารื้อเราก็มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีปิ้นล็อกสองรูนะครับ ปิ้นล็อก เห็นรูนะครับ ใช้ชิปกดปากแหลมนะครับก็ เสียบลงรูนะครับ พี่น้องเขามองเห็นนะครับ เสียบลงรูเข้าไปอย่างนี้ ก็กดแล้วก็ เอาขึ้นมานะครับ ระวังมันจะกระเด็นหายนะครับต้องจับก่อนนะครับ แล้วก็ จะมีด้านในนะครับ อยู่ลึกๆครับครับ เราต้องดู ครับ
ต้องสิมากักตัวบ่ถึงกับว่ามันรถต้องแล้วมัน ว่าสิเป็นนอนกักตัวอยู่บ้านก่อนสิอยู่ มากแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็จับได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ออกยากเหมือนกันครับออกยาก ออกมาแล้วครับทีนี้ก็ มาออกเลยครับ ต้องออกแบบไหนนะครับ กระแทกออกอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะออกมาเองครับ ก็กระแทกพอประมาณนะครับ ใกล้จะออกแล้วครับออกมาครึ่งๆแล้ว นะครับ เอา มาเบิ้งดูบัตรเนี่ย เดี๋ยวจะให้เจ้าของเครื่องดูนะครับ เฟืองรูดครับเฟืองเฟืองเกียร์นะครับ เฟืองเกียร์รูดแล้วครับ ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนะ
อืม
ต้องถอดลูกปืนออกก่อน
ถอดได้เลย
ถอดลูกปืน
ปิ้นใส่ปิ้นอีก
ใส่ปิ่นอีกนะ
ปิ้นเล็กอีก
อืม
สามปิ้นด้วย
สามปิ่น เดี๋ยวถอดอีกทางนะครับ แสงแสงแสงออกแล้วครับแสงแดดออกแล้วเมื่อกี้เหมือนฝนจะตก นะครับ ก็มากระแทกออกแบบนี้ครับ นี่ครับออกง่ายๆครับตัวนี้ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนหัว หัวข้างบนครับ ลูกหัวข้างบนหลุดมาแล้วครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวนี้ครับ ก็เกือบจะไปเหมือนกันครับบางแล้ว
ไปบ่ได้ดอกว่าสิบ่
ถ้าเปลี่ยน
อาจารย์
ถ้าเปลี่ยนเป็นชุดก็จะดีนะครับถ้า ถ้าตัวนี้มันบาง นะครับเปลี่ยนตัวใหม่มาใส่มันก็คิดว่าจะ ล็อกจะ balance กันให้มันเสียอีกได้ครับ หรือว่าเดี๋ยวถามเจ้าของเครื่องก่อนจะเปลี่ยนไหมตัวนี้นะครับ เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเลยเอา
มันรับกันตัว
เอาตัวนี้ไปเลย
อันนึงเก่าหนึ่งใหม่มันอยู่ว่าเข้ากันอยู่
นะครับ นะครับบอกว่าจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลยครับ ต้องไปซื้ออะไรนะครับ
ดีอยู่ดีอยู่
แต่ตัวนี้ดีๆตัวนี้บ่เป็นหยัง ตัวนี้บ่เป็นหยังปืนตัวนี้ยังดีอยู่ แกนเพลาที่เกี่ยวตัดไม่เป็นไรครับยังดี ทีนี้ก็มาถอดปิ้นนะครับปิ้นตัวนี้เป็นตัวกดนะครับ กดทางนะครับคิมทางออกนะครับ อยู่ที่ลูกปืนตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับระวังมันกระเด็นหาย มันเล็กครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้อง มากระแทกออกกันครับ อันนี้เป็น บักยี่สิบเอ็ดนะครับ พอดีนะครับ ก็กระแทก อย่าให้โดน ตัวเฟือนครับ นี่ครับก็ลงมาอย่างนี้นะครับ เนียนๆ
หัวเนี่ย
เดี๋ยวเถอะ
เออยังห้องไว้ก่อน ตัวนี้ของตัวนั้นทำกัน
อันนี้ อันนี้
นี่ละเห็นสิละ
เออเอา
เขาเห็นเนี่ยเนี่ยมันบ่เคลื่อนนี่นี่
เออ
นี่
จะจับไปนะ
ข้อที่ใส่ข้อตีอยู่นี่ ข้อนี่ห้อง
มันมีสองคนมันเลย
นี่เลย
เออ
เอ้า อะไร
เออ
ล้มลงมาเลย
ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ
มันล้มมาเนี่ย ฮะ
บลมบลม
บ่ล้มเนี่ยนี่
ตัวนี้
เออ
เออ จับ
อืม
นี่ลูกปืน ลูกปืนก็เออได้อยู่ได้อยู่นี่ได้อยู่นะครับ
เอออยู่
อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ
อาจจะ อาจจะวีใส่คำถามใด
อัดจระบีอัดเข้าหัวเลยเดี๋ยวค่อยอัดที่หลัง
อ๋อ
บัตรห้องประกอบนะ
เอออันนี้เราไปนี่
เออ เดี๋ยว
สองอันรถนี่เปลี่ยน
เออ ครับก็เป็นเบอร์หกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ อาร์ เอส นะครับ เครื่องสี่หนึ่งหนึ่งครับ นะครับก็เอาออกมาแล้วจะไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับอะไร นะครับยังไม่มีอะไรนะครับต้องไปซื้อก่อนเออเดี๋ยวก่อนเอาเอามาพอเฮ็ดให้ พี่น้องเขาเบิ่งก่อนบางเทื่อบ่ได้อะไรมานะครับ เอา ก่อนจะไปซื้ออะไรนะครับ ผมจะมาทำการประกอบให้ดูก่อนครับ บางทีอะไรอาจจะไม่มีก็จะซื้อ ก็จะซื้อหัวมาใส่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะมีไหมนะครับ ต้องมาประกอบให้ดูก่อนครับว่า เวลาประกอบ ถ้าซื้อมาใหม่ เอาเข้าแบบไหนนะครับเวลาประประกอบนะครับ มาดูวิธีเอาเข้าอีกทีนะครับ ลืมถอดตัวนี้ ให้ดูนะครับถ้าตัวนี้มันแตกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัว จุดแกน นะครับของ แกนจับใบมีดนะครับ ตัวนี้จะ คนละเบอร์นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ หกสอง ศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ถ้ามันแตกเอาออกยังไงนะครับ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวก็ฝนตก เอาออกแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีด้านเอาออก ด้านนี้ ด้านใน หัวเกียร์จะเป็นบ่านะครับจะเป็นบ่าอยู่ตรงนี้ ออกไม่ได้นะครับต้องตีออกด้าน ตัวจับใบมีดนะครับแกนด้านจับใบมีดนะครับ ก็เอาอย่างนี้นะครับ หรือว่าเอาอย่างนี้ เพราะว่าอะไรครับ นี่ตัวนี้ให้มันให้ให้บ่าของกุญแจ มาปิด บ่าของลูกปืน ข้างๆครับมันจะไม่เสียรูปของลูกปืนข้างในนะครับ จับอย่างนี้นะครับ วางลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กระแทกออกนะครับ อย่างนี้นะครับนี่เวลาออกนะครับ อย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นบ่า ข้างในเฟืองนะครับตัวนี้เป็นด้านจับใบมีด นะครับเอาตอนนี้สมมุติว่าซื้อมานะครับ เราก็มาประกอบแบบไหน ดูด้านของลูกปืนนะครับ ด้านนี้จะเป็นฝาปิดแน่นนะครับ เราเอาเข้าข้างในนะครับ แล้วก็ด้านในหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดจระบีจระบีจะไปดัน ไม่ให้หลุดได้ ถ้าออกด้านนอกอย่างนี้ บางทีจระบีอาจจะดัน ดันหลุดได้นะครับ เอาเข้าข้างใน นะครับ อันนี้ด้านหัวเกียร์นะครับ ก็เอาตัวนี้ ไปด้านหัวเกียร์ นะครับ นี่ครับอย่างนี้ นี่ตัวนี้ปิดนี่ด้านหัวเกียร์นะครับ ก็เข้าไปเลย นี่ประกอบนะครับ ประกอบสมมุติเป็นตัวใหม่นะครับ ก็เอาเข้าเหมือนเดิมครับง่ายๆ นี่ครับ สมมุติว่าประกอบแล้วนะครับ ประกอบเสร็จ ประกอบเสร็จก็ อันนี้ ตัวแกน ใบตัด แล้วก็มาประกอบ แกนเฟืองตัวนี้นะครับ ด้านของ แกน เฟืองด้านในนะครับ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่สมมตินะครับ เป็นตัวใหม่ ก็เอาเข้าไปนะครับ เข้าไป เข้าง่ายๆครับ เวลาเข้ามันง่ายครับ ครับกระแทกลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันเข้าง่ายๆนะครับ ก็เอาลงไปเลยครับ นี่ครับ ตัวที่สองนะครับ เอาเข้าไปเลย ด้านไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ มันเข้าง่ายครับ เราจะเห็น รอยกรีดที่เขาให้ใส่ ปิ้นนะครับ นี่ครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ ใส่ปิ้นลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่คีมทางนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาใส่ไปเลยครับ เรากดเวลาเรากดไม่จะทางออกนะครับ ปาก ตัวนี้จะกว้างออกนะครับกว้างออกก็เอาเข้าไป นี่ครับ ได้แล้วครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ สมมติเป็นตัวใหม่นะครับสมมติเฟืองตัวใหม่ ทีนี้ก็มาประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ เฟืองเข้าไปครับใส่เฟืองเข้าไปก่อนนะครับ ต้องเอาด้านนี้นะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เฟืองตัวนี้จะมาอยู่ข้างล่าง ถ้าใส่ ด้านบน ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้ มันจะ หมุนไม่ติดกันนะครับเฟือง ต้องใส่ลงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็มาใส่ ลูกปืนนะครับบนหัวมันหลุดออกมาด้วยนะครับ อันนี้เท่ากันนะครับกับ ตัวนี้เบอร์เดียวกันครับ ตัวเดียวกัน เป็นหกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ครับประกอบอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เอาเข้า เข้าหัวไปเลยนะครับ เสียงรถก็ดังเยอะนะครับบ้านติดถนน ก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หาไม้หรืออะไรก็ได้ครับอันนี้ไม่ใช่ไม้นะครับ ถ้าเหล็กไม่ค่อยดีมันจะเสียหัวน็อตเรานะครับ ทีนี้ก็มาใส่ปิ้นล็อกครับ ปิ้นล็อก แกนตัวนี้ออกออกที่หลังนะครับแต่เข้าก่อนนะครับ ตัวนี้ ต้องใส่ คีมกดนะครับคีมกดเข้า ต้องให้มีคีมกดด้วยนะครับคีมปากแหลม นะครับก็เอาเข้าไป กดเข้านะครับกดเข้าแล้วก็เอาเข้าไป อย่างนี้ครับนี่เข้าไปแล้วครับ ถ้ายังเข้าไม่ดีก็ตัวช่วยก็ไขควงนี่นะครับ ครับไขควงแบนเรา ดันช่วยนะครับ นี่ครับ ลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาเข้าตัวสุดท้ายนะครับ ก็เอาด้านนี้แหละครับอันนี้สมมติเป็นตัวใหม่นะครับ ก่อนจะไปซื้ออะไรต้องทดลองให้ดูก่อนนะครับ เอาเข้าไปครับ เอาด้านเฟืองเข้าไปเลยนะครับ ข้างในเขาจะฟิตกว่านะครับ นี่ครับแล้วก็หาเหล็กอะไรส่งลงไปนะครับ แต่ว่าเวลาเอาเข้า ห้ามเอา เหล็กจากนี้ไปตอกตัวแกนกลางนะครับ บางที มันจะเสียรูปของปิ้นนะครับ ปิ้นตัวข้างในครับ ต้องประคับให้ถูก ขอบลูกปืนหน่อยนะครับ ผมจะเอาเหล็ก อย่างนี้ครับ มันจะพอดีเลยนะครับกับ ขอบของลูกปืนนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ คนจับช่วยเดินไปไหนไม่รู้ครับ ก็กระแทกเหมือนเดิมครับ เอาเข้าไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเห็นรอยที่ เขากรีดใส่ ปิ้นนะครับ อยู่ข้างในยังไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ก็พอมองเห็นบ่านะครับ เอาปลายไขควงแบน กวดดูนะครับก็รู้ว่ามันเป็นบ่าแล้ว ก็ กดนะครับกด กดให้ บีบเข้านะครับบีบเข้า แล้วก็เอาเข้าไปครับ ก็ ไขควงแบนครับผลักช่วยนะครับ ติดครับมันบีบเลยนะครับ ก็ต้องช่วยนะครับ ต้องมาดูอีกทีว่ามันเข้าไหม ถ้าไม่เข้าเราก็กดนะครับ ก็มาเอาไขควงกวดดูอีกทีครับ ถ้ามันเข้ามันจะก็จะหมุนไปตามล็อกของมัน ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ครับ เข้าไปแล้วครับ อย่างนี้ครับ เวลาเราประกอบนะครับ ก็สมบูรณ์ อย่างนี้ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวมันเสียมาทำให้ดู วิธีรื้อวิธีประกอบนะครับ นะครับ ก็เอาไปทำกันนะครับ เอาไปซื้ออะไรก่อนครับ แล้วก็มาประกอบกัน ตัวใหม่นะครับ ก็ได้มานะครับ ไปซื้อมาแล้วนะ ซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้เจ้าของเครื่องไปซื้อมา อันนี้เป็น นะครับ เจแปนครับเนี่ยติดอยู่ตรงนี้นะครับ สับตัวหนังสือเป็นเจแปนด้วยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท มันไม่มีอะไรครับที่ร้านนะครับ ก็เลยซื้อตัวใหม่เลย โอ้ความห่างอยู่เป็น เกือบครึ่งเซนเลยครับ อย่างนี้ต้องเจาะรูใหม่ครับ กลับด้านรูมาแล้วยังไม่ได้ ครับ ถ้าอย่างนี้ต้องเจาะรูใหม่เสร็จแล้ว ถ้าไม่ได้ซื้อมาใหม่ก็เจาะอย่างนี้นะครับ หมายก่อนครับ ครับมันเจาะง่ายๆครับ เพราะว่าเป็นโลหะแข็งครับเป็น เหมือนโลแข็งนะครับ ตรงพอดีครับก็ใส่เข้าไปเลย ครับพี่น้องที่ ซื้อหัวเกียร์มาใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็ ทำอย่างนี้นะครับถ้ารูเก่าไม่ได้นะครับ ก็ต้องเจาะรูใหม่ นี่ครับโอเคแล้วครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวบีบเข้านะครับบีบล็อกให้ ล็อกแกนนะครับให้แน่น ครับโอเคครับ ก็เสร็จพอดีครับ จัด คันจับ กับก้านกับหัวเกียร์ นะครับให้ตรงพอดีนะครับ พี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับคงเข้าใจเอาไปทำกันได้นะครับทำบ้านๆทำเองได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามชม ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ